ตอนเหตุเกิดที่ภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ นายกรัฐมนตรีก็อ้างว่ายังไปไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้รับตำแหน่งโดยสมบูรณ์ ยังไม่ได้แถลงนโยบาย ไปก็เมื่อเหตุซาลงไปแล้ว ไปแจกไปผัดข้าวผัดไปให้พอเหตุเกิดภาคใต้ ก็บังเอิญบอกว่าต้องไปประชุมที่เชียงใหม่ ไปประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีความสำคัญ แล้วก็บังเอิญนัดครอบครัวไป เพราะถ้าไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำให้คนที่ทำงานอยู่เนี่ยกลับมาต้อนต้อนรับมาดูแล นี่ขอถามในฐานะประสบการณ์นายกรัฐมนตรี สั่งการแล้วแล้วก็ให้รองนายกหรือให้คนไปแล้ว มันก็จบ
การไปเนี่ยในส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเรื่องภาพ แต่อีกส่วนหนึ่งมันเหมือนกับเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นการยืนยันถึงความห่วงใยขณะเดียวกันถ้าไปแล้วเนี่ยไปทำให้ไอ้การทำงานมันรวน เพราะกลายเป็นทุกคนแห่กลับมาต้อนรับอย่างนั้นก็ไม่ดี ดังนั้นก็คือถ้าถามผมเนี่ยใจผมเนี่ยไปแต่ระมัดระวังว่าการไปเนี่ยอย่าให้เป็นในลักษณะอย่างที่ว่า